สวัสดีค่ะ สาวอีสานแม่บ้านญี่ปุ่นค่ะ วันนี้สาวอีสานพามาเที่ยวที่สวนเคนโรคุเอ็นนะคะ และปราสาทคานาซาว่าซึ่งอยู่ติดกัน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไป เราต้องซื้อตั๋วเข้าชมด้วยนะคะ แต่ว่าสาวอีสานเป็นพลเมืองของที่นี่ ก็เลยไม่ได้เสียค่าเข้าค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ เดินเข้าไปข้างในตามไปดูกันเลยค่ะ ปกติแล้ว นักท่องเที่ยวของที่นี่จะเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด นักท่องเที่ยวก็เลยไม่มีเลยค่ะ แม้กระทั่งร้านอาหาร หรือว่าร้านข้างในสวนก็ปิดหมดนะคะ เดี๋ยวตามสาวอีสานมาดูกันเลยค่ะ หิมะตกหนัก ร้านค้านะคะหลายร้านปิดหมดเลยค่ะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีแค่สาวอีสาน และก็พ่อใหญ่ถือกล้องนะคะสองคนเท่านั้น บรรยากาศอาจจะดูวังเวงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวตามสาวอีสานเข้าไปดูเลยค่ะ ใจกลางข้างในสวน มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามสาวอีสานเข้าไปดูกันเลยนะคะ ถึงแล้วค่ะ ใจกลางสวนเคนโรคุเอ็น ที่เที่ยวอันดับหนึ่งของเมืองคานาซาว่า เดินเข้ามาดูกันเลยค่ะ ข้างในจะมีทะเลสาบเล็กๆนะคะ แล้วก็มีกระท่อมเล็กๆอยู่ด้วยค่ะ รู้สึกว่าตอนนี้หิมะตกหนักนะคะ ครึ่งหนึ่งของทะเลสาบก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเราออกไปดูร้านค้าข้างหน้าสวนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่คือร้านค้าข้างหน้าสวนนะคะ ตอนนี้ก็ปิดหมดเลยค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวไม่มีนะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับร้านค้าข้างหน้าสวนก็จะเป็นปราสาทคานาซาว่าค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูในปราสาทคานาซาว่ากันนะคะ ว่าจะสวยงามมากขนาดไหนตามสาวอีสานมาดูกันเลยค่ะเข้ามาแล้วค่ะ นี่คือทางเข้าของปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะนี่คือข้างในปราสาทนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งให้สาวอีสานด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของสาวอีสานค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ